ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ผมจะมา test เสียงนะครับรีวิวนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นชุดนะครับ10 นิ้วคาราโอเกะนะครับผมก็เป็นแนวตู้ในแนวนี้นะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็จบนะครับในราคานะครับ มีล้อเรียบร้อยนะครับ ผมก็จบในเซ็ตราคานะครับ 10,000นะครับ5,250 บาทนะครับ ก็เป็นระบบไฟ step นะครับผมก็มีระบบไฟ step ไฟหน้าดอกเสียงกลางนะครับ4ดอกนะครับผม ครับส่วนแนวตู้นะครับ ก็เป็นแนวนี้เลยนะครับผมโทนสีเขียวนะครับ ตัดด้วยลายสีแดงและดำนะครับผมก็เป็นลายสีที่ลูกค้าระบุมาเองนะครับ ครับก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ทางจังหวัด ตากนะครับผม <laughs> ลิ้นจะพันนะครับ <laughs> ครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจังหวัดตากนะครับ ที่สั่งนะครับชุด 15,250 บาทนะครับ ในเซตนี้นะครับผม ครับ ชุดนี้นะครับก็จะมีนะครับ10 นิ้วนะครับ2ดอกนะครับ แม่เหล็ก156นะครับโครงหล่อไว้คู่นะครับผมแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ จำนวน2ดอกนั่นเองนะครับ10 นิ้ว2ดอกนะครับในเซตนี้นะครับเล่นคู่กับเสียงกลางนะครับ หน้าม่วงนะครับผม 6.5 นิ้วนะครับ จำนวน4ดอกครับผมแล้วก็เสียงแหลมจำนวนอีก4ดอกนะครับ ครับแล้วก็จะมีนะครับ pre นะครับ7 band แยก sub อิสระ1ตัวนะครับผมที่ผมเลือก ใช้นะครับผม pre 7 band แยก sub อิสระ1ตัวนะครับ โดย มีคาราโอเกะก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม pre คาราโอเกะรุ่นนี้เลยนะครับ มี volume นะครับ ระบบเสียงไมค์นี้ไม่เกี่ยวกับตัวบนนะครับผมระบบเสียงไมค์คือตัวนี้เลยนะครับผมเล่นแค่ตัวนี้ก็ดังแล้วนะครับ ผมระบบเล่นง่ายนะครับ เล่นไมค์ได้2ตัวนะครับผม มีโวลต์นะครับ ปรับเร่งเสียงไมค์ ตัวนี้เลยนะครับผมมี Echo นะครับ Echo Delay เพื่อปรับ Echo สั้นยาวได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ ครับผมมีฟังก์ชันนะครับ เล่น USB Memory Card AUX ได้นะครับผม กับสวิตช์ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟสีนะครับผม แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดตัวเครื่องนะครับ ระบบทั้งชุดนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็วัดโวลต์นะครับ เอาไว้ลูกค้านะครับ เช็คไฟนะครับ เวลาเราเล่นแรงๆนะครับ หรือจะเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ยนต์ ในของรถในรถเรานะครับ ก็ ต้องดูนะครับว่าไฟเราเล่นนะครับ ตกมากแค่ไหนนะครับ ถ้าเดินระบบดีก็ไม่น่าห่วงนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต Input นะครับ หรือ Jack Input LR นั่นเองนะครับ เอาไว้ลูกค้าเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ หรือจะเป็นมิกเซอร์นะครับ เข้าในตัวนี้นะครับ แล้วก็มากดโหมดรับที่ปุ่มนี้แล้วก็เร่งเสียงได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงช่องลมนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ และปล่องลมหรือ port ลมเสียงกลางนะครับ ให้เสียงมีมิติดีขึ้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังนะครับในเซตนี้นะครับก็จะมีแอมนะครับ class D นะครับ1ตัวนะครับขับ sub 2ดอกนะครับแล้วก็ แอม class AB 4 Channel 1ตัวนะครับ เล่นเสียงกลาง 6.5 นิ้ว 4 ดอกนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มปรับไฟ step นะครับ ให้ลูกค้าเลือกไฟ step ได้นะครับ switching 1ตัวนะครับในเซตราคานี้นะครับ switching 1ตัวนะครับผม จ่ายเข้ากับ power amp นะครับ ตัวนี้นะครับผมทำให้เป็น น็อตหัวกระต่ายบวกลบนะครับเอาไว้ให้ลูกค้าเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่หรือไฟ 12 โวลต์นั่นเองนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมไม่ต้องใช้กุญแจขันนะครับใช้มือขันได้นะครับเป็นน็อตหัวกระต่ายนะครับผม ตู้นี้เป็น2ชิ้นงานนะครับแยกชิ้นได้นะครับหัวจะไปค่อนนะครับ ให้เสียบให้ถูกนะครับตรงรูนะครับผม มันจะมีเบ้าใหญ่เบ้าเล็กนะครับเสียบตรงรูนะครับผม สายกาวนะครับผมก็ได้เชื่อมให้เรียบร้อยนะครับผมตรงที่หัวนะครับเชื่อมเรียบร้อยอันนี้คือน็อตนะครับเราไปเสียบตรงดินนะครับเสียบตรงดินปุ๊บถ้าจะมีอาการดูดอยู่นิดๆนะครับก็เอาน้ำนะครับในแก้วกินน้ำของเรานะครับเทลงน็อตนะครับให้ดินกับน็อต เป็นน้ำนะครับผมก็ จะได้ไม่ดูดนะครับอันนี้เคล็ดลับนะครับผม ครับก็ขอฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนลด้วยนะครับผมฝากไปพี่ลุงน้องลุงป้าน้าอานะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อดูผลงานชิ้นต่อไปและเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับส่งงานลูกค้าด้วยกันเลยนะครับผม
โยกกันแบบเบาๆสักเพลงกันแล้วกันก่อนที่จะไปสนุกกันแบบหมอรำก็แล้วกันนะครับผม บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วแล้วบ้านน้องนางนั้นหนาวยังมีคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง อ้อน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่ชื่ออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วแล้วบ้านน้องนางนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่ชื่ออ้างว้างอากาศมันหนาวก็ห่มผ้าไม่ใช่หาคนก่อนพี่เองก็รู้ว่าหนูนั้นเหงาพี่เองก็แค่อยากจะเข้าไปปลอบแต่ว่าหนูก็ไม่สนใจพี่เลยพี่เองก็เศร้าเลยอ๋ออ๋อดึกๆอากาศมันหนาวแล้วพี่ก็เป็นห่วงหนูไปถึงตอนเช้าเลยถ้าไม่ชอบก็อย่าหลอกให้รักพี่เป็นคนนะไม่ใช่พี่พังเป็นที่รักก็คงไม่ได้งั้นพี่จะอยู่ห่างๆตรงนี้คอยเป็นห่วงเธอนะคนดีอากาศเริ่มหนาวขึ้นมาทุกทีดูแลตัวเองดีๆเด้อ มันพี่สักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้วแล้วบ้านน้องนางนั้นหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เจออ่างว่างบ้านพี่สักคนตอนนี้นั้นหนาวแล้วแล้วบ้านน้องนางนั้นหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง อ้าวน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เจออ่างว่าง โซโล่จากอาจารย์ตี คนที่ผอมที่สุดในวงนะครับผม โยกได้เต้นได้ one two one two ที่บ้านพี่สาวคนตอนนี้หนาวแล้วเราบ้านน้องนางหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องผู้บ่าวยังเฮ้ยเฮ้ยน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สาวคนตอนนี้หนาวแล้วเราบ้านน้องนางหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยังเฮ้ยเฮ้ยน้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างอากาศมันหนาวเอาห่มผ้าไปใช้หาคนละก็พี่อีกก็รู้ว่าหนูนั้นเงาพี่อีกก็แค่อยากจะเข้าใกล้บอกแต่ว่าหนูก็ไม่สนใจพี่เลยพี่เองก็เศร้าเลยอ๋ออ๋ออ๋อถึงอากาศมันหนาวแล้วพี่ก็ปิดแล้วห่วงหนูลักไปทิ้งในตอนเช้าเลยที่ถ้าไม่ชอบก็หยุดหลอกให้รักพี่เป็นคนนะไม่ใช่ที่พักเป็นที่รักก็คงไม่ได้งั้นพี่จะอยู่ห่างๆตรงนี้อ้อคอยเป็นแล้วห่วงเธอนะคนดีอากาศเริ่มหนาวขึ้นมาทุกทีดูแลตัวเองดีๆนับหนึ่งสองสามบ้านพี่สาวคนตอนนี้หนาวแล้วเราบ้านน้องนางหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผัวยังเฮ้น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆดูแลที่เชิงว่างบ้านพี่สาวคนตอนนี้หนาวแล้วเราบ้านน้องนางหนาวอยากพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เชิงว่าง ขอบคุณทุกคนที่ลุกขึ้นมาโยกด้วยกันด้วยนะ มีแต่คนโสดมีแต่คนหน้าตาดี 1 2 1 2 one two three go คอรัดคอรัดอยู่ตรงไหนเนี่ย
กำลังรัดคอขึ้นไปจ้า ย่อย่อ ฮิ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 โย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 
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเคยจำได้ไหม
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม
สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์ ทำอะไรก็พระเจดีย์ทรายร่วมกันขอบคุณครับผม สาบาน
สาบาน
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ
หลวงพ่อมีแต่คนรูปหล่อ
หลวงพ่อมีแต่คนรูปหล่อ
หวังพรจากคุณหลวงพ่อ
โยโฮ
ครับก็ test เสียงนะครับส่งงานนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดตราดนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์นะครับในคุณภาพนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับจากจังหวัดตราดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จัดชุดในราคานะครับ 15,000 นะครับ250 บาทนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อข้อมูลนะครับในใต้คลิปนี้เลยนะครับผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับโทรเข้ามาหรือแอดไลน์หรือ Facebook มาเป็นเพื่อนนะครับมาสอบถามกันได้นะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับผม ครับก็ ฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนลด้วยนะครับผมฝากนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อ ดูผลงานที่ต่อไปนะครับและเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ